ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
Homage to the Blessed One, Noble One, the rightly self-awakened One. Homage to the Blessed One, Noble One, the rightly self-awakened One. Homage to the Blessed One, Noble One, the rightly self-awakened One.
ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นน่ะท่านได้ประสูติณที่สวนลุมพินีวัน ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆบรมโพธิสัตว์เจ้าบารมีเต็มโรงประสูตินี้เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ในวันวิสาขมาศนี้ก็มีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากที่สุดของพระพุทธเจ้าและของพระพุทธศาสนาโดยถือได้ว่าเป็นการเกิดขึ้นครั้งที่สองของเจ้าชายสิทธัตถะ คือในครั้งแรกนั้น เพียงเกิดมาได้ร่างกายที่เป็นมนุษย์ แต่การตรัสรู้นี้ถือว่าเป็นการเกิดขึ้นใหม่อีกอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเกิดที่หาได้ยากมาก เป็นการเกิดที่สมบูรณ์พร้อมด้วยอริยผล รู้แจ้งซึ่งสรรพกิเลสทั้งปวง หลุดพ้นจากบ่วงแห่งมาร คือทุกข์และสุขทั้งปวงได้หมดสิ้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็แปลว่าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้ไม่ได้รับบัญชาจากใคร ผู้ไม่ได้รับองค์การจากพระผู้สร้างหรือเทวดาองค์ไหน แต่เป็นการรู้แจ้งโลกทั้งปวง ที่เจ้าชายสิทธัตถะในฐานะมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งพึงกระทำได้และทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะรู้เหมือนพระองค์ทรงรู้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นจึงทำให้ผู้เรียกพระธรรมวินัยคือคำสั่งสอนของพระองค์ว่าพระพุทธศาสนา ซึ่งก็แปลว่าศาสนาของผู้รู้แจ้ง ศาสนาของผู้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งมวล ซึ่งพระองค์นั้นทรงรู้แจ้งแล้ว เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วก็แสดงธรรมเปิดให้จิตใจของศาสนิกชนทั้งหลายนั้น รู้แจ้งตามพระองค์ได้ด้วย
The Bodhisattva, the Buddha to be, was born in Lumbini Grove. This is something that does not arise easily. The Bodhisattva, with his parami, his full spiritual perfections, came down to be born for the true benefit of all mankind. The day of Visakha Puja is the commemoration of the most important occurrences of the Buddha and of Buddhism. It commemorates the two births of Prince Siddhartha. The first birth was being born with a human body, but his enlightenment was another birth, an incredibly rare birth, a noble, perfected birth, one that knew clearly into all the mental defilements, one that escaped from Mara's trap, that is completely ending all the sensual happiness and suffering. This was what made Prince Siddhartha become the Samma Sambuddha. This translates as the one who is enlightened all through his own efforts. One who doesn't receive any teachings from anyone, not receiving any rites from a divine god or any deity, but knowing clearly into all the world. This is what Prince Siddhartha, in the status of being a normal human being, was able to achieve. And every person has the right to know just as the Buddha knew as well. So the people called the Dhamma Vinaya, that is, the Buddha's teachings, as the Buddha Sasana. This translates as the religion of the awakened ones, the religion of those who practice for the freedom from all the mental defilements. So when the Buddha became enlightened, after he became the Samma Sambuddha, he then taught the Dhamma and opened the minds and hearts of the masses to become enlightened, following the Buddha as well.
การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่ใช่จะเป็นของง่ายเลย เพราะว่าอะไร เพราะพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างมายังโลก พระอาทิตย์นี้จะเป็นร้อยดวงพันดวงก็ตาม แต่ไม่สามารถส่องแสงสว่างให้ใจของคนนั้นพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้ ส่องสว่างให้กับชีวิตของสรรพสัตว์ในโลกทั้งปวงนี้ได้ แต่พระองค์นั้นเปรียบเหมือนพระอาทิตย์ที่ทอแสงให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงโดยไม่เลือกที่รักผักที่ชัง พระพุทธองค์นั้นเสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยฝ่ายเดียว แล้วก็เป็นการยากมากที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นสักพระองค์หนึ่ง นั้นชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยก็ได้ร่วมใจกันจัดวันสำคัญคือวันวิสาขบูชา เพื่อรำลึกถึงวันสำคัญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือวันที่พระองค์ได้ประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธปรินิพพานตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกสถานที่ประสูติคือสวนลุมพินีวันปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศเนปาลสถานที่ตรัสรู้ก็คืออยู่เมืองพุทธคยาสถานที่ปรินิพพานอยู่ที่เมืองกุสินาราซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าอันนี้อยู่ในประเทศอินเดีย
The arising of each Buddha is not an easy thing at all. Why? Because even with one hundred or one thousand suns that shines light onto the world, this still won't be able to illuminate the minds of living beings to become free from all the mental defilements. This won't be able to illuminate the lives of all living beings in the world. But the Buddha is compared to the sun that illuminates the lives of all living beings, and this light does not choose and differentiate between them with love or hate. The Buddha was born for the benefit and happiness of all humankind and living beings, for only this. And it is so incredibly difficult for the arising of one Buddha. And so all Buddhists gather together in harmony to organize Visakha Puja. This is so that we can recollect this important day of the Buddha, the day the Buddha was born, enlightened, and attained to Parinibbana, which falls on the fifteenth day of the sixth lunar month. He was born in Lumbini Grove, which is located in present-day Nepal. The place of his enlightenment was in the town of Bodh Gaya, and the place of Parinibbana was the town of Kushinara, that we know is in present-day India.
คราวนี้วันที่พระองค์นะได้ตรัสรู้นี่ก็มีเรื่องพระสูตรที่ได้จารึกกันมาแล้วว่าในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชสี่สิบห้าปีในเวลาเช้าเนี่ยบรมโพธิสัตว์เจ้าประทับอยู่ในใต้ต้นไทรเรียกว่าอาชปารานิโคตนางสุชาดาบุตรีของผู้นำหมู่บ้านได้นำข้าวมัทุปายาตอันปรุงขึ้นมาจากนมและธัญพืชต่างๆหลากหลายมาถวายแก่พระบรมโพธิสัตว์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนั่นแหละพระนางสุชาดาเคยมาบนบานศาลกล่าวไว้ที่ต้นไทรใหญ่นี้หากว่าเทพยดาได้โปรดปรานประทานให้นางตั้งครรภ์มีบุตรแล้วนางจะนำข้าวมัทุปายาตมาถวายไม่นานหลังจากที่นางบนบานแล้วก็ได้ตั้งครรภ์ตามที่บนบานไว้ต่อมานางคลอดบุตรเติบโตได้อย่างปลอดภัยไม่มีอันตราย นางสุชาดาจึงได้ถวายข้าวมธุปายาสแก่บรมโพธิสัตว์ด้วยความปลื้มใจเป็นยิ่งนัก
And the day the Buddha was enlightened, which in the suttas say falls on the fifteenth day of the sixth lunar month, forty-five years before the beginning of the Buddhist era. That morning, the Bodhisattva was residing under the banyan tree called the Ajapala Nigrodha. Lady Sujata, the daughter of the chief of the town, offered Matupayasa, or honey-infused milk porridge, to the Bodhisattva by chance. Lady Sujata had previously come to this banyan tree to make a wish for a child from the tree deity, and that if this was granted, she would offer the milk porridge. Not long after this, she became pregnant following her wish, and gave birth to a boy safely. So Lady Sujata offered the milk porridge to the Bodhisattva with great joy.
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมโพธิสัตว์เจ้าเสวยข้าวมธุปายาสแล้วได้นำถาดทองคำไปลอยแม่น้ำเนรัญชลาอธิษฐานจิตว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้แล้วเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้ไซขอให้ถาดนี้จึงลอยทวนกระแสน้ำหากไม่ได้บรรลุธรรมใดๆขอให้ไหลไปตามน้ำธรรมดาจะสิ้นคำอธิษฐานถาดลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแล้วก็จมลงไปในกลางแม่น้ำนี่เมื่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าได้เสวยพระกยาหารแล้วพระองค์จึงเสด็จพักผ่อนในอริยบทในป่าไทรซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นจนหยุดความภาคเพียรพระองค์ได้รับความสดชื่นยิ่งนักเมื่อช่วงบ่ายพระองค์เสด็จมาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์พบกับพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโสธิยะได้นำหญ้าคามาถวายแปดกำมือพระโพธิสัตว์รับหญ้าคาแล้วนำมาปูราดที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เมื่อตะวันยังไม่ทันตกดินนะพระองค์ได้เริ่มบำเพ็ญเพียรเจริญอานาปานสติช่วงนี้แหละนะในพระสูตรจะกล่าวว่ามีพญามารพร้อมเสนามารได้พากันมาจะมาชิงบัลลังก์ของพระองค์ที่ประทับอยู่พระองค์ยืนยันกับพญามารว่าบัลลังก์นี้เป็นของเราได้มาด้วยการทำเพียรอย่างยิ่งยวดพระพุทธเจ้าต่อสู้จับกับพญามารจนพระพุทธเจ้าก็ทรงชนะพญามารก็พ่ายแพ้ล่าถอยไปอย่างไม่เป็นขบวนไม่หวนกลับมารบกวนองค์บรมโพธิสัตว์อีก
After the Bodhisattva finished the meal of milk porridge, he took the gold tray to float on the Neranjara River, and he made the determination that if he was to attain to becoming a fully enlightened Buddha today, then may the tray go upstream. But if he wouldn't succeed, then may it go as normal with the current. After the determination, the tray floated upstream and then sunk down into the river. After the meal, the Bodhisattva took rest in the banyan forest in the area, and so he paused his effort in the afternoon to refresh himself. And then he went to the Mahabodhi tree and met the Brahmin Sotiya, who offered him eight bundles of straw. The Bodhisattva received it and spread it under the Bodhi tree.
And before the sun had set, the Bodhisattva sat and put forth effort by developing anapanasati, the mindfulness of breathing. And here it is said that Mara, with his hordes, came to challenge the Bodhisattva for his seat that he was sitting on. The Bodhisattva said that this was his seat and that he had acquired it by his great effort. The Bodhisattva challenged Mara until the Bodhisattva was victorious. Mara retreated with his hordes and didn't come back to trouble the Bodhisattva.
ครั้นพญามาราถอยไปแล้วคราวนี้พระพุทธเจ้าเจริญอานาปานสติก็ได้เข้าฌานสี่และบรรลุฌานเป็นกระบวนการของตรัสรู้ทั้งสามฌานฌานที่หนึ่งเรียกว่าฌานที่พระองค์ระลึกชาติได้ยังนับไม่ถ้วนในชาติที่ผ่านมาแล้วอีกฌานหนึ่งนั้นก็เป็นความรู้พิเศษเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเหล่ามนุษย์และสัตว์อื่นๆว่ามาแต่กรรมใดคือทราบว่ากรรมของสัตว์ต่างๆคือทราบกรรมของสัตว์ต่างๆเป็นอย่างดีพระองค์จึงได้ตรัสไว้เป็นที่ประจักษ์ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรมแต่ว่าพระองค์ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวนี้ในยามสุดท้ายของราตรีนั้นก็ประมาณตีสองไปแล้วเพราะยามหนึ่งก็คือหกโมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่มไปตีสองนี่พระองค์ก็ได้ความรู้พิเศษระลึกชาติได้ในยามแรกยามที่สองพระองค์ก็ทรงรู้กรรมของสัตว์มายามที่สามตั้งแต่ตีสองมานี่แหละพระองค์มีความรู้พิเศษอันเป็นที่สิ้นไปแห่งกิเลสชนิดที่ละเอียดที่สุดจากพระฤทัยมีเพียงความผ่องใสบริสุทธิ์โดยพระองค์ก็ทรงทราบว่ากิเลสตัวสำคัญนั้นนำไปสู่การสร้างภพสร้างชาติคือตัณหาเมื่อพระองค์ตรัสรู้ทำลายตัณหาเสียสิ้นแล้วทั้งมีกำแพงสติที่ยิ่งใหญ่ไม่เปิดโอกาสให้ตัณหาก่อร่างสร้างตัวมาก่อทุกข์ได้อีกซึ่งชาวพุทธเข้าใจว่าพระพุทธพจน์นี้เรียกว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ในอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐที่มนุษย์ทุกคนประจักษ์หากได้บำเพ็ญเพียรจนถึงที่สุดการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี้คือเข้าถึงอิสรภาพอย่างแท้จริงพระองค์ทรงสลัดเครื่องพันธนาการคือกิเลสที่รัดลึงมายาวนานออกไปได้หมดสิ้น
After Mara had retreated, the Bodhisattva developed Anapanasati until the fourth jhana, and then proceeded towards enlightenment through gaining the three insight knowledges. The first knowledge was that he could recollect his manifold, incalculable past lives. The second knowledge was a special knowledge about the karma that led to the arising of humans and living beings. He knew clearly into the karma of living beings. So the Buddha said, Kamuna vatati loko, living beings go according to their karma.
But the Bodhisattva had not yet attained awakening as the Buddha, which was not until the last watch of the night, after two A M The first watch of the night was six P M to ten P M, where he had the special knowledge that he could recollect past lives. The second watch was ten P M to two A M, where he knew the karma of living beings, and on the third watch, from two A M, the Buddha had the special knowledge of the destruction of the mental defilements. This was through insight and from his heart. He had radiance and purity, and the Buddha knew that the main mental defilement that led to the creation of birth and existence is tanha, craving. When the Buddha became enlightened, he had destroyed craving with the wall of his great mindfulness that didn't allow an opportunity for tanha, craving, to build any more suffering. Buddhists understand that this teaching is that craving is the cause of suffering, which is within the Four Noble Truths. These are the most excellent truths that are able to manifest for every human, as long as they develop effort until it has been attained. This awakening of the Buddha is the attainment of true freedom. The Buddha gave up all that bound him, that is, the mental defilements that had grasped him for such a long time. He had completely eradicated them.
ในวันที่ดวงปัญญาเนี่ยสว่างไสวไม่มีสิ่งใดมาเปรียบเทียบเกิดขึ้นเนี่ยนะเป็นสัญญาณแห่งมนุษย์ผู้ปรารถนาความสุขแท้จริงเป็นวันสิทธิมนุษยชนที่มนุษย์จะกำหนดทางชีวิตตัวเองได้เองเป็นสัญญาณแห่งมนุษย์ผู้ปรารถนาความสุขแท้พึงแสวงหาเอาด้วยตนเองโดยไม่ต้องอ้อนวอนทวยเทพใดๆการกระทำการพูดการคิดของมนุษย์เท่านั้นที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นจะเป็นอย่างไรพวกนั้นเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่านิพพานโดยทำลายกิเลสคือความหลงอันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาเกิดอุปทานเกิดภพเกิดชาติเกิดความทุกข์ทั้งหลาย พงทราบชัดว่าตัวความหลงนี้เป็นเหตุปัจจัยนั้นน่ะให้ตัณหาเกิดตัณหาที่เกิดแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยนั้นให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเราเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เกิดชาติในภพต่างๆและก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาและตัวความทุกข์นี้มันก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดชาติเกิดภพเกิดอุปทานเกิดตัณหาเกิดความหลงขึ้นอีกที่เรียกว่าโซ่ทั้งสิบสองข้อเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ให้เกิดขึ้นในจิตใจของท่านเองพระพุทธเจ้าตัดโซ่สิบสองข้อนี้ขาดสิ้นไปก็บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันรุ่งอรุณการเกิดขึ้นนี้การเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดทางจิตใจที่ทำลายอวิชชาได้ขาดสิ้น เป็นสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยปัญญาธิคุณของพระเจ้านี้แหละ จึงได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นถึงพร้อมด้วยนักวิชาและจรณะต่างๆ เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี อย่างนี้เป็นต้น
This is the day of illuminating incomparable wisdom. It is a signal for humans who seek to cultivate true happiness. It was the day of the human right to determine their own way of life, the signal of humans' desire for ultimate happiness, and that it could be gained all through one's own efforts. There was no need to pray to any deity. A human's own actions, speech, and thoughts are what would show how that human's life would be. The Buddha attained the state that is Nibbana by destroying the kilesas, that is ignorance, which is the cause and condition for tanha, craving, to arise, and then for upadana, clinging, to arise, and then for becoming and birth to arise, and leading to the whole mass of suffering. The Buddha knew clearly that ignorance was the cause for tanha, craving, to arise, and tanha was the cause for clinging, attachment, and the arising of me and mine. This is the cause for suffering, to have birth in different realms and have suffering arise. And this suffering is the cause for becoming and birth, and the arising of upadana, the arising of tanha, and then having ignorance arise again. This is called the twelve links of the chain, known as dependent origination, which arose in the Bodhisattva's mind. The Buddha had cut the twelve links of this chain completely, and then attained to becoming the Samma Sambuddha after that night. This birth, the arising of the Buddha, was born in the heart that had destroyed avijja, ignorance, completely. He was a Samma Sambuddha, enlightened all through his own efforts, achieved with his great wisdom of the Buddha. That is why he is called an Arahant, that he is far from the mental defilements. He is a Samma Sambuddho, one who is rightly self-awakened. The Buddha was perfected with knowledge and conduct. He was one who knew clearly into the world. He was one who had gone well. These are some of the Buddha's virtues.
เมื่อพระองค์นั้นทรงมี พระปัญญาธิคุณ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ที่จะ มารู้มาทำลายกิเลสได้โดยพระองค์เองนะมนุษย์ ผู้ได้ฌานสมาบัติ แก่กล้าทั้งหลายยังไม่มีผู้ใดมีปัญญาขนาดนี้ เทวดาพรหมชั้นสูงสุด ยังไม่สามารถที่จะเอาการชนะ กิเลสที่อยู่ในใจทั้งส่วนหยาบส่วนกลางละเอียดนี้ได้เลยมีแต่บรมโพธิสัตว์เจ้าสิทธัตถราชกุมารผู้บารมีเต็มแล้ว และตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีปัญญาที่แหลมคม ฉะนั้นพระปัญญาธิคุณของพระเจ้านั้น ไม่มีผู้ใดที่จะเสมอเหมือน ในสามโลกธาตุ พวกเรานั้นควรจะ มีความปิติยินดี ระลึกถึงพระศาสดาของเรา ผู้ซึ่งมีพระปัญญามาก และก็ทรงสอนให้พวกเรานั้นปฏิบัติตาม เมื่อเรามีศรัทธาเชื่อมั่น ในความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเรานั้นมากล่าวคำมานอบน้อมสรรเสริญคุณของท่าน ทุกวันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย
The Buddha had great wisdom. At that time, there was no one comparable who could know and destroy the mental defilements all through their own efforts. The people who had high jhana levels didn't have this level of wisdom. Even the Devas and highest Brahma gods couldn't overcome the mental defilements in their minds, whether the coarse, middle, or refined ones. Only the Bodhisattva Prince Siddhartha, who had full parami and became enlightened as the Samma Sambuddha, could do this. There was no one with perfected wisdom that was equal to that of the Buddha in the whole three world systems. When we recollect our Sasada, the founder of the Dhamma, we will have great rapture and joy. And the Buddha possessing this great wisdom, he taught us to practice Dhamma. So when we have faith and confidence in the awakening of the Buddha, then we chant and pay homage to the virtues of the Buddha every day. The arising of the Buddha did not come easily.
ถ้าไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้ว พระองค์ไม่ได้แสดงธรรมพวกเราก็ไม่รู้จักหนทางที่จะ เดินไป พวกเราจะต้องทนทุกข์เวียนว่ายตายเกิดไปในวัฏสงสารนี้นับไม่ถ้วนหาทางออกไม่เจอท่านยังเรียกว่าวัฏสงสารเบื้องต้น หาไม่พบเบื้องปลายที่สุดของวัฏสงสารนั้นก็หาไม่เจออีก แม้ญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดูแล้วว่ามนุษย์นี้เกิดขึ้นมาอย่างไรชาติที่แล้วเป็นยังไง ระลึกไปแล้วไม่มีที่สิ้นสุดเลยมีการเกิดมีการตาย ไปเรื่อยๆเลย ในดวงจิตดวงหนึ่งเนี่ย และยังไปข้างหน้าอีกก็จะหาที่จบไม่ได้อีกนะว่ามันจะจบตรงไหน จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเห็นได้ว่าทุกคนนี้ คนในโลกปัจจุบันอาจจะมีความกลัว การตาย แต่รู้ไหมว่าการตายนั้นมันไม่ใช่เป็นชาติแรกที่เรามาตาย ความตายนั้นเราเกิดมานับไม่ถ้วน แต่พวกเราก็ลืมไป เพราะความหลงมันปกปิดจิตใจ และเราก็จะสร้างเหตุแห่งความเกิดอีก มันก็จะเป็นการสร้างเหตุแห่งความตายขึ้นอีกนั่นเอง ซึ่งจะนับไม่ถ้วนอีกข้างหน้า
If there was no Buddha becoming awakened, then he wouldn't teach the Dhamma. We wouldn't know which path to walk. We would have to endure the suffering of renewed birth and death in samsara, which is unlimited without a way out. So the Buddha said, Vatta samsara, this cycle of birth and death, we can't find the beginning of it, and the end of it can't be found as well. Even with the knowledge of the Buddha, who knew how beings arise, how they were in their past lives, he recollected into this and saw no beginning to it. One has birth and death on and on and on. And looking forward, one can't find the ending of it. When does it end? One goes on taking rebirth and dying in samsara. We can see that everyone in this world may be scared of death. But you know what? This is not the first time we will have died. We have died an infinite number of births. It is just that we have forgotten because ignorance covers the mind, and we still want to keep building the causes for renewed birth. This is the same as building the causes to die again, and this will also occur an uncountable number of times into the future.
ในชาตินี้พวกเราก็รีบกันสร้างบารมี ในการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้นมีจิตของพระองค์นั้นที่บริสุทธิ์หลุดพ้นด้วยปัญญาของพระองค์เอง ให้พยายามปฏิบัติและก็ตั้งอยู่ในความนะไม่ประมาทตามคำสอนของพระพุทธองค์ พวกเราก็จะพ้นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็จะน้อยลงอย่างน้อยให้มีชาติเกิดนั้นไม่เกินไม่มีชาติที่แปด คือเราต้องเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นลงมาว่าท่านสอนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงนั่นเอง แนวทางการปฏิบัติเราคงทราบกันดีว่าเดินทางในทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญามรรคมีองค์แปดที่พระองค์ทรงสอนนั่นเอง ปฏิบัติตามนี้พวกเรานั้นก็จะเปิดประตูคือจิตใจของเรานั้นสู่ความเป็นพุทธะเป็นสาวกพุทธะขึ้นมาได้นั่นแหละเราจะเห็นพระพุทธเจ้าด้วยจิตใจของของเราอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเกิดขึ้นในใจของเรา การเกิดการเกิดขึ้นของสาวกพุทธะ สาวกพุทธะให้เราตั้งใจเจริญในธรรมทุกกัน
So this life, we should quickly build our spiritual qualities by practicing Dhamma as an offering to the Buddha. The Buddha's mind was purified and the Buddha was liberated through his own wisdom. So may we be determined to practice Dhamma, be established in heedfulness, following the teachings of the Buddha. Then we will become free from suffering, or at least we will reduce the number of renewed births and deaths, at least being no more than seven lifetimes. That means we have to understand all the Dhamma principles that the Buddha taught in the eighty-four thousand teachings. And these all come down to what the Buddha taught, that Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara, Vijnana, form, feeling, perception, mental formations, and consciousness is not permanent. The path of practice we follow is Dana, Sila, Bhavana, generosity, morality, mental development, or Sila, Samadhi, Panya, morality, concentration, and wisdom. This just means following the Noble Eightfold Path that the Buddha taught. Practice by following this, and we will open the door. That is, the mind will become awakened to the Buddha and be a Sawaka Buddha, a noble disciple of the Buddha. This is seeing the Buddha with our mind. This is the arising of the Buddha one more time in our minds, the arising of a Sawaka Buddha. May you be determined. May you grow in blessings.